ทำไมลดน้ำหนักได้แล้วนะ แต่สุดท้ายกลับมาโยโย่อีก อันนี้นะครับเป็นคำถามที่ผมว่าหลายๆคนเจอแน่นอนนะครับ กด save กดแชร์ไว้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง เพราะอะไรแก้ยังไงนะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าปกติแล้วนะ เวลาเราจะลดน้ำหนักนะเอาตัวเลขบนตาชั่งเลยนะครับ มันง่ายมากครับ มันง่ายมากๆครับ คืออะไรอ่ะ คือเราก็กินน้อยลงไง กินนู่นกินนี่น้อยลง อดข้าวไม่กินเช้าไม่กินกลางวันกินแต่เย็นกินแต่สลัดกินแต่ผลไม้ แบบนี้มันคือลดได้นะครับ มันคือลดได้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนฟังให้จบก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดเราทำแบบนี้มานะครับ ในช่วงแรกเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเกิดเราทำแบบนี้มานะ กินน้อยๆมานะ ในช่วงแรกครับ มันมีโอกาสทำให้ cal deficit หรือว่าแคลติดลบมากเกินไป มากเกินไปแล้วเกิดอะไรขึ้น ช่วงแรกอะน้ำหนักลงเร็วจริง fat ลงเร็วจริง หุ่นอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ หุ่นอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเปลี่ยน ถ้าเกิดคนที่แบบตัวใหญ่ๆมา big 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 มาเลยนะครับ แล้วเกิดลดอย่างนั้นเร็วๆนะครับ มันจะย้วยซะมากกว่า พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราเกิดยังไงครับ พอเรากินน้อย กิน cal deficit มากเกินไป ติดลบมากเกินไป เฮ้ยน้ำหนักลงว่ะ ดีใจใจฟูนะครับ ผมเฮ้ยวิธีนี้ดีแล้วดีแล้ว แต่แป๊บเดียวครับ มันจะติด มันจะตัน พอมันติด พอมันตันเกิดอะไรขึ้น เราค่อยๆ force ตัวเองลงไปอีก กดดันตัวเองเข้าไปอีก กินน้อยอยู่แล้ว น้อยลงไปอีก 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 แบบนี้นะครับ หาตัวช่วยตรงนู้นตรงนี้ เอาอันนู้นอันนี้มาช่วยนะครับ ทำให้เรากินน้อยน้อยน้อยเพื่อเราเพราะว่าเราคิดว่าน้อยลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะผอมลง เดี๋ยวน้ำหนักมันก็จะลงนะครับ ตามแบบ common sense ที่แบบเฮ้ยกินเยอะมันก็อ้วน กินน้อยมันก็ผอม ถูกต้องไหม เราก็จะคิดแบบนี้ใช่ไหมใครคิดแบบนี้นะ พิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งมาให้หน่อยแล้วกันนะครับ แต่ทีนี้พอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราทนไม่ไหวครับ เพราะโดยธรรมชาติของเราแล้ว เราต้องการพลังงานหรือว่าต้องการสารอาหารต่อวันน่ะในปริมาณที่พอเหมาะ ถ้าเกิดว่าเรากินแบบนั้น มันจะน้อยมากจนเกินไป ร่างกายจะทนไม่ไหว พอทนไม่ไหวเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็จะกลับมาค่อยๆกินเหมือนเดิม หรือกินมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ พอเรากินมากกว่าเดิมนะครับ เกิดอะไรขึ้น ร่างกายเก็บไขมันเร็วขึ้นนะครับ ระเบิดไซส์ไวขึ้น น้ำหนักขึ้นพุ่งๆเลยนะครับ อันนี้แหละคือ yoyo effect แล้วมันคือเหตุผลของคำถามคือทำไมน้ำหนักก็ลดได้นะพี่ แต่สุดท้ายแล้วกลับมาโยโย่อีก อันนี้แหละครับคือเหตุผลแล้วก็ จุดสุดท้ายจุดสิ้นสุดที่มันจะเจอนะครับ แต่ทีนี้ใครฟังถึงตรงนี้นะครับ แล้วจะต้องแก้ยังไงอะพี่ วิธีแก้นะครับ ถ้าเกิดเราไปถึงตรงนั้นแล้วนะ ไปถึงแบบเคยอดอาหารมาก็แล้วนะ กินน้อยมาก็แล้วนะ โยโย่แล้วต้องทำยังไง สิ่งที่ทำเลยนะครับ ใจแข็งไว้ครับ ใจแข็งแล้วทำอะไร ค่อยๆกินกลับขึ้นมา กินกลับยังไงอะพี่ สมมติเราเหลือข้าวมื้อเดียวนะครับ เราค่อยๆเพิ่มมาเป็นสองมื้อ ค่อยๆเพิ่มมาเป็นสามมื้อ ข้าวมื้อหนึ่งของผมหมายความว่ามีคาร์โบไฮเดรต มีโปรตีน มีไขมันดี มีเอาให้ครบนะครับ ไม่ต้องไปรู้หรอกปริมาณอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง อย่าเพิ่งรู้ กินขึ้นมาก่อน เพราะว่าผมว่านะ คนที่มีปัญหานี้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว mindset เขาจะคิดว่ากินน้อยๆ เดี๋ยวน้ำหนักจะลง ผมเลยบอกตัดปัญหาตัดความสงสัยทุกอย่างออกไปก่อน ไม่ต้องไปรู้ปริมาณ เอาแค่ให้ครบสามมื้อก่อน เอาสามมื้อให้ได้ก่อน แล้วค่อยกลับมาคุยกันนะครับ ค่อยๆปรับอย่างนั้นก่อน จากมื้อเดียวกลายเป็นสองกลายเป็นสามนะครับ ค่อยๆปรับขึ้นมา ปรับขึ้นมา ปรับขึ้นมา แล้วใจแข็งยังไงพี่ ใจแข็งโดยการสู้กับความเชื่อของตัวเองว่ากินน้อยเหลือน้ำหนักลงนะครับ อันที่หนึ่งเลยสู้ความเชื่อตัวเอง อันที่สองคือเดี๋ยวน้ำหนักมันจะค่อยๆเพิ่มครับ มันเป็นทางที่แบบมันต้องเดินฝ่าไปถึงจะเกิดถึงจะแก้ปัญหานี้ได้ มันไม่สามารถเเลี่ยงไปทางอื่นได้แล้วอะต้องค่อยๆกินเพิ่มขึ้นมา น้ำหนักมีโอกาสขึ้น fat มีโอกาสขึ้น เราต้องใจแข็งกับตัวเองหน่อย เพื่อให้ผ่าน stage นี้ไปให้ได้ เพื่อทำให้ระบบเผาผลาญเรากลับขึ้นมาดีให้ได้นะครับ แบบนี้แหละมันถึงจะแก้ปัญหา yoyo effect ได้นะครับเพราะถ้าเกิดไม่งั้นนะ ถ้าเราคิดว่าแบบ common sense กินน้อยแล้วเดี๋ยวน้ำหนักลงป่านนี้เราไม่เจอกันแล้วครับ เราไม่เจอกันในช่องนี้แล้วครับ ทุกคนในโลกเนี้ยหุ่นดีกันหมดแล้วครับเนื้อออกปะผมอยากให้เป็นกำลังใจให้นะครับ มันไม่ผิดหรอกที่เราอาจจะแบบหลงไปทางนู้นมานะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนอ่ะค่อยๆ ปรับค่อยๆ กินกลับขึ้นมาเดี๋ยวมันจะแก้ได้นะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ สาม เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private หนึ่ง หนึ่ง ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ สิ่งที่ได้เลยคือแก้ปัญหา yoyo effect skinny fat น้ำหนักตันน้ำหนักไม่ลงคอร์สเนี่ยช่วยแก้ได้นะครับ ผมเป็นคนดูแลให้ทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ได้ในคอร์สเลยคือ หนึ่ง โปรแกรมอาหารต้องกินยังไง ไอ้กินกลับขึ้นมาเนี่ยกินเท่าไหร่บ้างนะครับ ไม่ใช่ไก่ต้มไม่ใช่ไข่ต้มแน่นอน ไม่อดอาหารนะครับ กินเองที่บ้านได้ออกไปกินข้าวนอกบ้านได้สบายๆไม่ค่อยไม่กระทบกับชีวิตประจำวันนะครับ ส่วนที่สองนะครับโปรแกรมโปรแกรมออกกำลังกาย ออกกำลังกายแบบไหนอยู่บ้านอยู่ยิมอยู่คอนโดต้องทำยังไงบ้างนะครับ ผมบอกทั้งหมดสอนทั้งหมดนะครับ ส่วนที่ สาม เป็นโปรแกรม cardio ครับกี่นาทีโซนหัวใจเท่าไหร่ต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือน เทคนิคอะไรใส่ลงไปเพิ่มไหมผมบอกทั้งหมดนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วยครับ จะถึง สองแสน sub แล้วครับ